ผู้หญิงในวัย ห้าสิบสอง ค่ะ พวกเราอ่ะจะมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายใช่ไหมคะ ระบบเผาผลาญไม่ดีค่ะ แต่พอหลังจากที่เจอคู่นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทานจุกจิกเอยอะไรเอยต่างๆ หรือการที่เราไม่มีมันท้องผูกอะค่ะ มันก็จะหายไปหมดไปค่ะ จิ๊บนะคะจะทานตัวนี้นะคะ ตอนเช้าก่อนมื้ออาหารค่ะ ในระหว่างวันนะคะ สิ่งที่เราชอบทานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กไอศครีม หรือว่าคาปูชิโน่ใส่ครีมเยอะๆนะคะ เราก็ยังทานได้อยู่ค่ะ แต่เพียงแต่ว่ามันทานได้น้อยลง มันทำให้เราอิ่มเร็วขึ้น ส่วนตัวไฟเบอร์นะคะ ไฟเบอร์ตัวนี้ค่ะ หลังจากที่เราทานอาหารมื้อเย็น หรือว่าอาหารที่เรามื้อดึกอะค่ะ แล้วก็ทานหนึ่งซองนะคะ พอเราทานตัวนี้เข้าไปตอนเช้านะคะ ประมาณตีห้าจะถ่าย แต่มันจะเป็นอาการถ่ายประจำทุกวันโดยที่เราไม่ต้องเราไม่ต้องแบบกังวลว่ามันจะกระปิดกระปอยหรืออะไรไม่มีอาการค่ะ ถ่ายครั้งเดียว หลังจากที่ทานริสยาคู่นี้นะคะ ภายใน เจ็ด วัน ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เหลือไซส์ M ซึ่งถ้าใครอยากได้สุขภาพที่ดีขึ้น น้ำหนักลดลง ไซส์ลดลง แนะนำคู่นี้ค่ะ